สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนนะครับ ด้านหน้าของเพื่อนๆทุกคนนั่นก็คือ iCUE H หนึ่งร้อยสิบห้า i RGB Pro XT ครับ เป็นชุดน้ำครับ ระบบปิดจากแบรนด์ Corsair หรือเรียกง่ายๆว่าก็คือชุดน้ำแบบ AIO หรือ All in One นั่นเองนะครับสำหรับซีรีส์ H หรือ Hydro Series ที่เป็นชุดน้ำระบบปิดของ Corsair จะมีอยู่ด้วยกัน สาม รุ่น ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ ประกอบไปด้วย เอช หนึ่งร้อย ไอ เอช หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ และ เอช หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ที่ลงท้ายด้วย RGB Pro XT นั่นเองนะครับสำหรับชุดน้ำตัวนี้ที่เราได้รับมารีวิวเป็นตัว เอช หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นั่นเองนะครับ เป็นชุดน้ำในขนาดที่อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ชุดน้ำสองตอนที่จะมีพัดลม หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ช่วยในการระบายความร้อนจำนวน สอง ตัวครับ ชุดน้ำตัวนี้เป็นชุดน้ำที่ออกแบบมาสำหรับหน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู ในทุกรุ่นเลยที่มีขายในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Intel Gen สิบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม ดี ที่เป็นตัว สามพัน ซีรีส์ล่าสุด หรือแม้แต่ Threadripper และในกลุ่มของ Workstation ก็สามารถรองรับได้หมดเช่นกันนะครับ โดยตัวชุดน้ำครับก็จะมาในกล่องสีเหลืองครับผม แล้วก็จะมีตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่ชื่อรุ่นระบุเอาไว้ตรงนี้ iCUE เอช หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ RGB Pro XT ครับ เป็นชุดน้ำที่ทาง Corsair ระบุว่าเป็น High Performance เลยนะครับ ดังนั้นประสิทธิภาพในการระบายความร้อนต้องสูงแน่นอนครับ รองรับเทคโนโลยีที่เป็นตัวซอฟต์แวร์อย่าง iCUE หรือ iCUE ซึ่งสามารถปรับสีปรับแสงปรับไฟ และสามารถเร่งรอบพัดลมให้เป็นรอบสูงสุดอย่าง Extreme Mode ก็ได้ หรือจะให้เป็นแบบเสียงเงียบก็ได้เช่นกันขึ้นอยู่เพื่อนๆปรับแต่งการใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะครับด้านหลังของตัวกล่องก็มีระบุนี่ครับเป็นขนาดของตัวชุดน้ำเอาไว้นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะซื้อไปใส่ในเคสของตัวเองก็ต้องดูด้วยว่าเคสของเพื่อนๆรองรับอยู่หรือไม่นะครับ ไม่งั้นอาจจะติดตั้งลงเคสไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวพัดลมที่เป็นขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรจำนวน สอง ชุดนะครับ ตัวพัดลมตัวนี้จะเป็นในรุ่น เอ็ม แอล Series นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นพัดลมที่เทพที่สุดแล้ว ถ้าจะใส่กับชุดน้ำต้องนึกถึง เอ็ม แอล แน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือการใช้งานมาให้จำนวน สอง เล่มนะครับ มีอุปกรณ์การติดตั้งต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์ ตัวยึดนะครับสำหรับตัวเพลทอุปกรณ์ตัวยึดนะครับสำหรับตัว ซี พี ยู ในรุ่นต่างๆนั่นเองครับ และตัวสุดท้ายครับก็จะเป็น ตัวนี้ฮะเป็นตัวปั๊มกับตัวบล็อกนะครับรวมถึงตัว radiator ครับขนาดของตัว radiator นะฮะ ก็จะ ว่าง่ายๆเลยคือเอาพัดลมเนี่ยเอาไปทาบ มันก็จะเป็น แบบนี้นะครับหนึ่งตัวสองตัวก็คือสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับถ้าเป็นหนึ่งตอนก็คือขนาดจะเท่ากับพัดลมหนึ่งตัวนะครับถ้าเป็นสองตอนก็เท่ากับพัดลมสองตัวนะแต่ถ้าเป็นสามตอนก็คือเท่ากับพัดลมสามตัวนั่นเองนะครับถ้าว่ากันง่ายๆเลยแบบนี้เนาะในส่วนของตัว radiator นะครับหรือตัวหม้อน้ำตรงนี้ก็จะมีลวดลาย Corsair ครับเป็นการดีไซน์หม้อน้ำแบบเหลี่ยมสวยงามนะฮะวัสดุครับเป็นอลูมิเนียมนะครับทำสีเป็นสีดำสวยงามนะครับตัวครีบแบบนี้เลยนะฮะติดตั้งพัดลมได้ทั้งสองด้านนะครับด้านนี้จะเป็นด้านที่หันเข้าหาเครื่องดูจากแนวท่อนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นด้านที่หันออกนะครับโดยหลักๆแล้วนะครับเราสามารถติดตั้งพัดลมได้ทั้งสองด้านเลยนะเป็นแบบ push แบบ pull นะครับ push ก็คือดันลมเข้าจากหน้าเคส pull ดึงลมออกจากหน้าเคสนะครับ ถ้าจะติดตั้งนะครับโดยปกติตัวชุดน้ำตัวนี้เขาจะติดตั้งเอาไว้ที่ด้านหน้าของตัวเคสนะครับให้เป็นการดึงลมเข้ามาลักษณะประมาณนี้โดยเวลาดึงลมนะครับก็จะต้องหันมาแบบนี้เป็นแบบ pull แบบนี้ก็ได้นะครับเอาก้านพัดลมแบบนี้หรือจะเป็นแบบ push ก็คือเอาด้านพัดลมหันเข้าหากับตัว radiator หรือหม้อน้ำนั่นเองนะครับแต่ถ้าจะให้เย็นที่สุดนะฮะก็ต้องใส่พัดลมทั้งสองด้านซึ่งโดยปกติต้องซื้อเพิ่มนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่ชุดน้ำที่เป็นระบบปิดหรือ all in one จะมีพัดลมให้แค่คู่เดียวก็คือเพียงพอแค่ติดแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับแต่เราก็สามารถดีไซน์ได้ตามแต่ชอบใจเลยนะฮะในส่วนของตัวท่อนะครับที่เป็นตัวสายยางต่างๆตัวสายยางตัวนี้ฮะจะเป็นตัวสายยางที่มีขนาดเล็กกว่าเดิมทำให้มีการบีบน้ำนะครับได้ดีขึ้นช่วยการระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวบล็อกนะฮะ นี่เป็นโลโก้ Corsair มีไฟ อาร์ จี บี อยู่ด้านในนะครับทั้งหมด สิบหก ดวงสามารถปรับแต่งได้รวมไปถึงตรงนี้นะครับก็จะมีช่องที่เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับสำหรับ control ทั้งรอบพัดลมทั้งรอบปั๊มรวมไปถึงเช็คอุณหภูมิปรับสีปรับแสงผ่านซอฟต์แวร์ ไอ คิว ได้ต้องเสียบด้วยนะครับตัวปั๊มนะครับก็จะเป็นสีเงาๆแบบนี้นะฮะสวยงามนะสามารถปรับระดับได้นะครับรวมไปถึงขายึดแบบ default ดั้งเดิมของเขานะครับจะเป็นขายึดที่จะใช้ กับตัวซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ นะครับก็คือ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง ต่างๆใส่ Gen สิบ ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าจะใช้กับในฝั่งของ เอ เอ็ม ดี ก็ต้องเปลี่ยนขายึดตรงนี้นะครับก็ดึงออกมาได้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนขาตรงนี้ซะแล้วแต่ว่าเราจะใช้กับซ็อกเก็ตไหนนะครับเดิมๆอย่างที่แจ้งครับมากับ Intel นะฮะรวมถึงการติดตั้งนะครับเมื่อติดตั้งพัดลมแบบนี้แล้วแล้วแต่เราจะดีไซน์นะเอาเข้าเอาออก ตามแต่รูปแบบของการใช้งานนะครับติดตั้งแบบนี้เสร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมนะครับก็คือห้ามลืมเสียบสายตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสาย ที่ควบคุมทั้งไฟแล้วก็ควบคุมทั้งปั๊มนะครับสายไฟเลี้ยง SATA นะครับรวมไปถึงตรงนี้ไว้ควบคุมรอบพัดลม นะครับเราสามารถควบคุมรอบพัดลมผ่าน BIOS ผ่านซอฟต์แวร์ได้นะครับและตรงนี้ครับนี่หัวต่อไฟเลี้ยงพัดลมนะครับเขามีมาให้เลยในตัวสะดวกรวดเร็วง่ายดายมากแล้วก็เอาตัวบล็อกเนี่ยฮะไปยึดกับตัว ซี พี ยู ก็เท่านั้นเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับซึ่งในการติดตั้งนะครับก็จะใช้ตัว cold plate ตรงนี้ที่เป็นตัวทองแดง เอาไปแนบกับ ซี พี ยู เพื่อดึงความร้อนออกมาผ่าน cold plate ตรงนี้ครับที่แนบกับตัว ซี พี ยู นะครับแล้วก็ส่งน้ำร้อนเข้าไปหาตัว radiator ใช้พัดลมเป่าไล่ลมร้อนผ่านครีบผ่านฟินแล้วก็วนน้ำกลับเข้ามาที่ตัวปั๊มตัวนี้นะครับซึ่งหลักการก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อเลยนะครับว่าตัว เอช หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ RGB Pro XT เนี่ยมันจะเย็นแล้วมันจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ ตัวนี้คือตัวซอฟต์แวร์ iCUE นะครับที่ใช้ control ตัว เอช หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ RGB Pro XT นะครับรวมไปถึงฮาร์ดแวร์ต่างๆของทาง Corsair รวมถึง Gaming Gear ด้วยนะฮะสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลยโดยแถบด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของ Home นะครับ Dashboard นะครับที่ดูค่าต่างๆของตัวเครื่องได้ครับ รวมไปถึงตัวฮาร์ดแวร์ของ Corsair Instant Lightning นะครับคือสีที่เราสามารถปรับแบบรวดเร็วได้เลยสีแดงสีส้มสีเหลืองนะครับรวมถึงสีต่างๆตรงนี้นะครับกดตรงกากบาทก็จะเป็นการยกเลิกนะครับและการปรับตั้งค่าของตัวซอฟต์แวร์นะครับในส่วนของตัว Home นี่ฮะแล้วก็จิ้มเข้าไปที่ เอช หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ RGB Pro XT ได้เลยนะ นี่ก็จะมีหัวข้อให้ควบคุมต่างๆเยอะแยะมากมายครับ เริ่มต้นตั้งแต่ Lightning Effect ครับนี่ครับสามารถ control ตัวเม็ดไฟได้สิบหกดวงแยกต่างหากเลยตามแต่ที่เราต้องการนะครับ หรือจะใช้ค่าที่เป็นการตั้งค่าของทาง Corsair เองก็ได้เช่นกันครับ นี่เป็นสีพวก อาร์ จี บี นะครับเป็นสีแบบ still เป็นแบบหยดน้ำนะครับแบบฝนตกอะไรต่างๆก็แล้วแต่เราควบคุมได้เลยนะครับจะเป็นสีเดียวก็ได้ครับอย่างเช่นสีขาวแบบนี้เป็นต้นสีแดงนะครับหรือแม้แต่สีเขียวได้ถึง สิบหกจุดแปด ล้านสีเลยควบคุมตามอุณหภูมิของเครื่องก็ได้เช่นกันนะครับในที่นี้ผมตั้งเป็น Spiral Rainbow เลยก็แล้วกันนะครับต่อมาก็จะเป็นในฝั่งของ Performance นะครับเรา control ได้ตั้งแต่ตัวรอบพัดลมนะครับให้เป็นแบบโหมดเงียบนะครับ ปรับแบบ Balance ปรับแบบ Extreme นะครับแบบ Zero อาร์ พี เอ็ม หรือจะ Control Device ทั้งหมดในเครื่องก็ได้นะครับตั้งแบบ manual ก็ได้เช่นกันครับตัวนี้ครับก็จะเช็คตัวรอบพัดลมต่างๆได้เลยตามชอบใจรวมไปถึงเช็คอุณหภูมิได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับที่สามารถจะแจ้งเตือนเป็นสีไฟก็ได้นะครับหรือจะสั่งปิดเครื่องได้เลยเมื่ออุณหภูมิถึงค่าที่อันตรายตามที่เราเซตไว้ได้เลยนะครับนี่คือตัวซอฟต์แวร์ iCUE ครับที่ใช้ควบคุมฮาร์ดแวร์และ gaming gear ของทาง Corsair ครับ นี่แหละฮะ iCUE H หนึ่งหนึ่งห้า ไอ RGB Pro XT ก็เรียกได้ว่าเป็นชุดน้ำที่สมราคาครับ ราคา ห้าพันเก้าสิบ บาท ระบายความร้อนได้ดี หน้าตาสวยงาม ปรับผ่านซอฟต์แวร์อย่าง iCUE ได้อย่างสบายมากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรอบพัดลมและรอบปั๊มนะครับ ปรับได้ดังใจ sync กับฮาร์ดแวร์ตัวอื่นของทาง Corsair และทาง ASUS หรือแบรนด์อื่นๆที่จะเข้ามาในอนาคตก็ได้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาตัวชุดระบายความร้อนด้วยน้ำระบบปิดหรือ All in One Water Cooling นะฮะ ก็ Corsair ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมีมาตรฐานที่สูง ได้งานที่ค่อนข้างโอเค ตัวพัดลมนี่เรียกว่าเป็นระดับท็อปแถวหน้าของตัวชุดน้ำเลยนะครับ กับราคา ห้าพันเก้าสิบ บาท ก็ถามว่าราคาแพงไหมนะครับสำหรับ H หนึ่งหนึ่งห้า ไอ RGB Pro XT ก็เรียกได้ว่าสูงเหมือนกันนะครับจัดอยู่ในช่วงราคาที่สูงเมื่อเทียบกับชุดน้ำตัวอื่น ซึ่งก็จะอยู่ในช่วง สามถึงสี่พัน บาท แต่เพิ่มอีกนิดหนึ่งก็ได้คุณภาพที่สูงขึ้น ได้การบริการหลังการขาย ห้า ปี ผมก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ทั้งนี้ถ้าเพื่อนๆที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้จากร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับ หรือถ้ามองว่าเจ้าตัวนี้ยังเย็นไม่พอครับ มีตัว H หนึ่งห้าศูนย์ ไอ RGB Pro XT ซึ่งคือตัว สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรหรือตัวเริ่มต้นอย่าง H หนึ่งศูนย์ ไอ RGB Pro XT อีกเหมือนกันนะครับ ที่เป็น สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรซึ่งราคาก็จะถูกลงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับชุดน้ำเย็นๆที่มาพร้อมไฟ RGB และพัดลมขั้นเทพกับชุดน้ำปิด H หนึ่งหนึ่งห้า ไอ RGB Pro XT ตัวนี้ครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ